ลูก
หรอ
พอทอดปลาทูมาโอ๊ย อย่าจับหมอนสิลูกไปจับปลาทูมาแล้วมาจับหมอนมันก็สกปรกสิไทย นี่ปลาทูพ่อทอดปลาทูมาให้
งูไข่
ปลาดุกทวดซื้อมาให้เมื่อเช้าไม่มีใครกินเลยเหรอ โอ้โหเป่าไหนทำเสียงเป่าเป่ายังไงคะ ไหนเป่ายังไง ฟู
หอม
หอมไหมลูก อ่ะมากินข้าว
หรอ
กินปลาทูไงพ่อทอดปลาทูให้
หรอ
พ่อบี้ให้ละ ร้อนใช่ไหม
โคตรร้อนเลย
ร้อนพ่อบี้ให้มันร้อน ไอคนโตก็ให้มันกินเองก็ได้ปลาทูอ่ะ
ก้างมันเยอะ
นี่พ่อโชว์ทรงผมสินี่
พ่อชวนมา
พ่อสวยมากเป็ดพ่อบอกพ่อสวยมากอ่ะกินข้าว แต่งไทยอ้ำโชว์สิ อ้ำก่อนอ้ำโชว์ก่อน เก่งมาก โอ้โหโอ้โห
ใหญ่
อุ่นกินรอบเย็น
เข้มว่าน้ำปลาอยู่ได้ไหมนี่
หนูใส่น้ำเพิ่มละ
บ่อันขวดอันนั้นล่ะขวดอีนั่ง
ไอซอสแม็กกี้เหรอ
มันเด็กขึ้นน้ำปลาแต่ว่ามันนัวกว่าน้ำปลา
มันก็เลยชอบกินไงแม่
ที่แม่คือแม่เรียกว่าไปจะใส่ข้าวเจ้ากิน
หมกปลาเป็นตะกินเป็นตะแซบ บ้านสุก นี่นะคะแม่ก็เอาขนมจีนใส่ผักชี น้องไทยกินอะไรอ่ะ ขนมจีนหกแล้วเนี่ย ให้กินข้าวกับปลาทูพอแม่เห็นกินขนมจีนปุ๊บก็จะกินกับแม่โอ้ยสแมนเนาะ กินข้าวก่อนเดี๋ยวแม่ทำให้กินข้าวก่อนเห็นไหมพี่กวาเขากินข้าว นี่อุ่นมาเรียบร้อยแล้วตักราดก่อน อิ่มแล้วอะไรแม่เห็นกิน 2-3 คำ กินอีกเห็นไหมน้ำหนักน้อยอ่ะฮะกินอีก เฮ้ยถือดีๆลูกอย่าเอียงเดี๋ยวมันหกเอามา เทให้หมาแล้วใช่ไหมโอเค นั่นแหละเทกระดูกไก่กระดูกปลาอะไรให้มัน <coughs> กินลูกกิน กิน พ่อคลุกปลาทูให้แล้วกินก่อน เออเลยเหรอเลอะเออเลยเหรอ อ่ะแม่ก็จะกินขนมจีนอีกรอบเย็นนะคะอุ่นมาร้อนๆ
หมกปลา
อ๋อยายบอกยายเทียนน้ำมาให้ มีหมกปลา
เป็ดว่าแม่เป็ดหมกปลา
ขอบคุณจ้ะ มันยังว่าในหิวจ้ะ
ควบอันปลาแล้วเอามาใส่ตู้เย็นแล้วบ่ได้เอาเกลือใส่
<laughs> มันพอข้าวเป็นบ่ในลาซิมนะ
มันเป็นส่งมาพ่อเกลือ
เด็กหน่อยมันกินมาเป็นได้นี่
แต่ว่าหนึ่งบ่แซ่บ มันกินอยู่หนึ่งคืนนี่มันกินอยู่ตัว อันหยังล่ะ
อันนี้หมก
นี่หมก
เอาแม่คือเข้มแท้
เข้มบ่
อืม
บ่ได้หมักไว้แล้วเอาเกลือใส่รส
หัว บ่แม่ แม่กินไปสองจานนะคะ กินคนเดียวหมดไปกล่องหนึ่งเลย แทะกระดูก เดี๋ยวไปเทให้หมา